เอาอันนี้ออกเลยครับ เอาอันนี้ออกนะครับเผื่อจะเลี้ยงได้สักหนึ่งลูกนะครับ ตัดออก ตัดออกนะครับ ใครที่ อยากจะหาพันธุ์ทุเรียนที่ปลูกง่ายๆสักพันธุ์หนึ่งนะครับ ผมก็แนะนำพันธุ์หนามดำนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ผมพันธุ์นี้ติดลูกง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ รสชาติก็ถือว่ากินอร่อยเลย สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนพันธุ์หนามดำนะครับ ปลูกมา4 ปีครึ่งนะครับ ระยะนี้ก็เรียกว่าระยะดอกบานนะครับ อันนี้ก็เรียกระยะหางแย้ไหมอันนี้มะเขือพวงกลางนะครับ มะเขือพวงเล็ก เหยียดตีนหนูนะครับ เรียกง่าย ๆ ว่ามีหลายระยะเลยครับในต้นเดียว ทีนี้เราจะเอาลูกไว้ยังไง เราจะเลือกระยะไหนดี อย่างต้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่ากิ่งมีขนาดที่เล็ก แต่ถ้าเราอยากจะได้สักลูกนึงตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เอาอันนี้ออกเลยครับ เอาอันนี้ออกนะครับ เผื่อจะเลี้ยงได้สักหนึ่งลูกนะครับ ขั้วเขาจะเหนียวมากนะครับ เหนียวแต่ขั้วนะครับ บริเวณตรงข้อนี้นะครับ บางครั้งถ้าเราให้น้ำมากเกินไป เขาก็จะหลุดนะครับ จะบวมจะหลุดนะครับ อันนี้ถ้าเราจะเอาลูกระยะนี้นะครับ บริเวณนี้เราก็เอาออกให้หมดเลย ครับเราก็ อย่างต้นนี้ครับ มีดอกรุ่นนี้เยอะนะครับ หลายลูกอยู่ ก็สามารถเอาไว้ได้นะครับ เป็นรุ่นเดียวกัน แล้วก็อยู่ ในกิ่งเดียวกันเนี่ยควรไว้คนละรุ่น ไม่ควรจะไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ เราก็จะเอาที่เป็นรุ่นเดียวกันทั้งต้นที่เยอะ ทีนี้เราดูแล้วว่าทั้งต้นที่เยอะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นระยะนี้มะเขือพวงกลางนะครับ จะเยอะหน่อย ส่วนรุ่นที่ออกมาใหม่เหยียดตีนหนูนะครับ ถ้าเราไม่เอา เราเอาออกได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่เอาไว้เนี่ยเขาก็จะกินอาหารไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ตัดออก ตัดออกนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ ระยะนี้นะครับเขาต้องอดน้ำนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยอดไม่ได้ เพราะว่ามันมี2รุ่นนะครับ แต่เราไม่ได้อดน้ำแต่ว่าช่วงเนี้ยคืออากาศหนาวเย็นนะครับ เราก็ต้องให้น้ำลูกก็อันนี้ก็มีแนวโน้มพัฒนาไปก็น่าจะติดได้นะครับ อันนี้เรียกว่าระยะดอกบานนะครับ อันนี้บานกลางวันนะครับ ปกติถ้าบานช่วงเย็นๆนะครับเขาจะผสมเกสรได้ดีกว่านะครับเขาจะมี น้ำหวานเหนียวๆนะครับ ออกมาผสมเกสรนะครับ ระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียนะครับ ผม แต่อันนี้ไม่ได้ผสมนะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับ ก็ดูเหมือน ต้องรออีกประมาณสัก7 วันนะครับ ว่าจะติดหรือจะหล่นนะครับ ครับ ใครที่ อยากจะหาพันธุ์ทุเรียนที่ปลูกง่ายๆสักพันหนึ่งนะครับ ผมก็แนะนำพันธุ์หนามดำนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ผมพันธุ์นี้ติดลูกง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ รสชาติก็ถือว่ากินอร่อยเลย ราคาก็ดีด้วยนะครับ มีพื้นที่น้อย ปลูกได้แค่ 2-3 ต้นนะครับ ก็ติดหมอนทองไว้อีกสัก1ต้นหรือ2ต้นก็ได้นะครับ แล้วก็หนามดำสักต้นหนึ่งนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับผมสำหรับใครที่อยากปลูกทุเรียนเล่นๆนะครับ ไว้ในบ้านไว้กิน หรือว่าอยากจะปลูกไว้ในไร่นะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็โทรมาสอบถามเราได้เลยครับ เรายินดี ให้คำแนะนำนะครับ ทั้งการเตรียมดิน การ ทำระบบน้ำนะครับ การปลูกว่าปลูกระยะไหน ต้นขนาดไหน เหมาะกับคุณ เหมาะกับท่านอยากได้กี่ปีเป็นลูกนะครับ เบอร์ของผมนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ 0917938000 นะครับ แล้วก็ 0969626986 ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ